แก้วแก้ว
ไอ้แก้ว
แก้ว แก้ว แก
ให้มัน้กินยังไงวะ
ว
เอาเก้าอี้ยืน ขอเอาเก้าอี้ยืนเอามา
เอ็งจะเอามะขามให้มันมา
อ่ะ โอ้โหไม่ถึงต้องเก้าอี้สามชั้น
ถึงไหม
ไม่บูชันได้ไหม
มันกลัวคนใหญ่ไหม
มันไม่กลัวหรอก เตะเตะ
อ่ะแก้วอ่ะ
มันไม่กลัว แค่ยืนขึ้นไปอ่ะ
อ่ะแก้วอ่ะ เออ
กินไหม
กิน มาแก้วมา
เอามือจับเองเลย
เอา มาใหม่เลย แก้วบอกหวยหน่อย หวยออกอะไร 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 หวยออกอะไรแก้วหวยออกอะไร
อุชานเอามือไปแตะมันอะ
หวยออกอะไร
เอามือไปใกล้ๆตีนมันอะไปเดิน
ไปอีกแล้ว มาเร็ว แก้วมา แก้วหวยออกอะไรแก้ว เองนี่บอกเลขบ่ได้เลยเนาะ <laughs>
ไปแล้ว
เองมายืนอะไรตรงนี้ เองจะมาขี้ใส่นะ แก้ว เอ๊ะบินมาตรงนี้อีก
บนหัวประชาละ
แก้ว แก้ว
ไปเลย
แก้ว แก้ว มาส่องกล้องอีกนะเองนะ เองอะมาส่องกล้องอีกนะ เท่เนาะ เองมากินมะยมป่ะ ฮะ
ย่า
เองบอกหวยนะไหม
ไอ้แก้วมันมาเป่าต้นมะยม
<laughs> ดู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 เดินไปเดินมา จับหน่อยก็ไม่ได้
ถ้าจับมันบิน
ไปอีกแล้ว
ไปขึ้นบนละ
ขึ้นไปทำไมล่ะ แก้ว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 
ไม่มีอะไรคืน
ยังกินไหมนี่
สูงแล้ว
เอามะขามมาให้มันไหม
มะขามบูชันทำตก
นี่ไงขนมนี่มันกินไหม
ขนมไหน ให้เลยขนมอ่ะมันกิน
อาจารย์ อาจารย์
หวังว่าต้อง
อาจารย์
บูชันก็จับไว้ด้วย
อาจารย์
แล้วมันก็จะลงมาเอง
อาจารย์
มาแล้ว มันหวานขนม
อร่อยไหม แก้วอร่อยไหม
มันขยำหัว
อร่อยไหมเองจะงึกหัวงึกหัวทำไม เออ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยก้าว
อร่อยไหม
บอกว่าอร่อย มันไอ้แก้วมันชอบกินคำเล็กๆเวลากินอะไร
อร่อยไหมแก้ว
ตก
เนี่ยแก้วอ่ะ อ่ะ กิน
ก่อนไหม กินอยู่เองสอนมะยมว่ะ
อร่อยไหม
ไม่มีมะยมอีก
เออ
อะไรวะ มันขอของกิน
นี่ชิ้นใหญ่เลย จับกินอีกโอ้ย นี่ล่ะเอ้านี่มากินเนี่ย เอาแล้ว
ไอ้มัน ไปแล้ว
สรุปแล้วเองจะกินไหมนี่
<laughs> ก็อีกสองชั้นบูชานทิ้งเลย กินเคี้ยวอยู่ ขยับหัวละ กินเสร็จแล้วก็นอนนอนเสร็จแล้วก็ตื่น ตื่นเสร็จแล้วก็ไปเล่น
ทำไมเองต้องเขย่าหัวด้วย
ไม่รู้อ่ะ
เองดีดบ่ <laughs> เองดีดบ่ แค่ เองดีดบ่ ทอดไปเรียกยาน้อยมาดูไปพอด
เดี๋ยวแป๊บนึง ฉันให้ของมันกินด้วยเดี๋ยวมันบินตามไป
หน่วงแล้วอ่ะ นี่ เออ โอ้ย ยายน้อยว่ายังไง ยายน้อยมายัง
เดี๋ยวจะน้อยมา กินไหม
กิน <laughs> แก้ว
มาละ
แก้ว เอาเนี่ยมาใกล้
มา ลงมา ลงมา นี่ลงมากินขนม มันกำลังกินขนม
ถ่ายรูปมือยัง
ถ่ายวิดีโอ
หายละ
ชอบมาเล่นชอบมากินอยู่เรื่อย เองไม่กลัวเขายิงเหรอบ่
มากินไหม เอาให้แอ๊กด้วย
เองไม่กลัวเขายิงเหรอบ่
แล้ว
ท้องแตกแล้วไอ้แก้วเอง โอ้ นกลาวตัวนี้กินข้าวเหนียว นกลาวกินข้าวหลาม แอ๊กมาจากลาวบ่
อ่ะพ
เอาปลาแดกบอกไหม
อจับตรงนี้ไว้
ตรงไหน
จับกิ่งนี้ไว้
เออ
จับไว้เฉยๆ
ตรงไหน เนี่ยเหรอ
เอออย่าให้มันขึ้นไปจับดีๆเดี๋ยวมันดีด จับแค่นั้นเด้อ
ทนไม่ไหวแล้ว
เสียงดีนะเพิ่น
มาเล่นกับเด็กน้อยดำๆหนึ่งคน เด็กน้อยตัวนี้แหละ แต่มันทำไมมันชอบเล่นกันโอ้ยกินข้าวเหนียวแซ่บเนาะ เองไม่สนใจขนมเลยบ่นี่ โอ้จับข้าวเหนียวกินอย่างเดียวเลยทีนี้
เองเอาปลาแดกบองไหมแก้ว
ปล่อยได้ ดู จับข้าวเหนียวกิน ไม่สนใจขนมเลย
ด้วย
เอาอีกไหมอ่ะ
กับดอกพื้น
นู่น ไม่ขยับเลย
นกแก้วลาว
ยืนขาเดียวก็ได้นกอะไรวะ
<laughs> มือหนึ่งปั้นข้าวเหนียว ขาหนึ่งปั้นข้าวเหนียว
ไม่สนใจขนมเลยเหรอไหนขนมอ่ะ
เองไม่สนใจขนมเลย กินไหมขนมน่ะ
ไอ้แก๊กบอกเลขหน่อย
งง ติดคอเด้อบาดนี่บ่มีน้ำกินนี่
พอละมั้งเองกินเยอะแท้
ถ้าหนูดึง
โอ้จับบ่ปล่อยได้กินข้าวเหนียวแล้วไหม
พอละมั้งเอาออกไป
เนาะ
กินหวานนั่นดิ พอแล้วไอ้แก๊ก
กิน
มีปั้นข้าวเหนียวใหม่ปั้นท่าใหม่ด้วยนะ ขยับมือนะ วัดเอาอีกไหม
เดี๋ยวอันนี้เหลือให้แก้ว
เอาทิ้งเลยมันไม่กินหรอกให้มันกินเยอะแท้
อร่อยไหมแก้ว
นั่นคือขึ้นต้นไม้
ท่าปั้นข้าวเหนียวก่อน
แก้วอร่อยไหม
จับ
มาเป็นอย่าง แก้วอร่อยไหมแก้ว ดู
มันชื่ออะไรนะพอ
มีจัง
มีจัง
มีจัง ชื่อเกาหลีหรือชื่อญี่ปุ่นวะ มีจัง
ก็หนูเห็นยายเล็กเรียกมันว่ามีจัง
มีจัง
ไอ อย่าทำตกอย่า
<laughs>
มีการกินในมือคนอีกนะ เจ้าเอง
ยืนขาเดียวก็ปวดขาแล้ววะ
ไปเอาลูกชิ้นยืนกินมาให้กินไป หนูเอาอีกไหมหนียากกินหมดนะ
เอาอีก
ลงมาเอา ไอ้แก้วมันกินเยอะเกินไปแล้วมั้ง
พอได้มั่งแก้ว
พอแล้วเอง
เอ้ย ยี่สะบัดใส่คนอีก
ไปบ้านนู้นบ้านนี้กินอันนู้นกินอันนี้ท้องแตกพอดี แย่งสิพอดแย่งออกจากปากมัน
หมดแล้ว
เหนื่อยยืนแล้วนั่นนี่ ตอนไหนเองจะมาก่อแข้งก่อขานี่ จับไว้นะ
ใช่
ไปมา มา เออ โอ้ย
เห็นเนาะกินแล้ว
ไปเลย
รู้จักที่ยืน
เอามาเอาให้มันกินอีกหน่อยวะ
พอแล้ว
อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังแก๊สอิ่มยัง
จิกเห็บในหัวนั่นน่ะ เห็บในหัวปูชานน่ะจิกเอาเออจิกเอาเห็บไหม
ฮะ ไปแล้ว
อิ่มแล้วไปแล้ว
มาแล้ว
ที่เสียงไว้มุมเลย
ไงละ เอ้า
มาลงมา พูดว่าอะไรอ่ะ